ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุล่าสุดครับ พบนายเลียวนะครับ นายเลียวเดือนแลลำหรือว่าทิดเบิร์ดหนองสระครับนี่อยู่ในอาการคล้ายๆจะชักนะครับ ชักเกร็งนะครับ โดยมีทิดเฮอะกับทิดเข็มกำลังช่วยดูแลพยุงอยู่ครับเนี่ยฮะ เหตุการณ์ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากหมอลำนะครับ พักเต้ยนะครับ เอิ้นขวัญเรียกวิญญาณให้กับเจ้าภาพนะครับ ทิดเบิร์ดถึงกับชักถึงกับเกร็งเลยครับเนี่ย ต้องเรียกรถกู้ภัยเนี่ยครับ ทิดมีประสานงานรถกู้ภัยครับ ทิดโผดเนี่ยครับ ต้องช่วยกันพยุงเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ย โอ้ นะครับ หมอลำเต้ยอยู่ดีๆ พักเที่ยงคืนพักเรียกวิญญาณครับ ทิดเบิร์ดถึงกับเซเลยครับเนี่ย นี่ฮะ ไปดูครับ หมอลำเต้ยอยู่ดีๆครับ แต่ว่าอยู่ๆก็นะครับ พักเรียกวิญญาณ ทำให้ทิดเบิร์ดหนองสระนะครับ ถึงกับเป็นลมชักเลยครับพี่น้องครับ ทางทีมงานกกแต้เนี่ยต้องรีบประสานงานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมารับตัวด่วนเลยฮะเนี่ย ชักเกร็งเพราะหมอลำนะครับ ไม่เต้ยครับ เรียกขวัญวิญญาณครับ เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับนี่